สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ไก่จะพามาทำผัดผักหวานป่าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะผัดใส่ไข่แล้วก็ปลากระป๋องค่ะ ขั้นตอนแรกที่เราได้ผักหวานมาแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการเด็ดเอาใบแล้วก็ยอดผักหวานค่ะ ก็ใช้มือรูดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เด็ดเอาส่วนที่อ่อนๆนะคะ ตรงไหนที่แก่แล้วก็ทิ้งไปค่ะ เด็ดผักหวานเสร็จนะคะ เราก็มาตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนดีเราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ผัดให้ไข่สุกดีนะคะ ก็ใช้ตะหลิวยีๆแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ไข่สุกดีนะคะ เราก็ตักใส่จานแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ ผัดให้พอหอมๆนะคะ พอพริกกับกระเทียมเริ่มหอมดีเราก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ ผัดให้ปลากระป๋องพอสุกค่ะ พอปลากระป๋องเริ่มสุกดีแล้วก็ใส่ผักหวานป่าของเราลงไปค่ะ ผัดให้ผักหวานสุกดีนะคะ แต่ว่าไม่ต้องให้เละค่ะ จากนี้ก็ทำการปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ผัดให้เข้ากันสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะคะ ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีอีกรอบค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักหวานป่าใส่ไข่แล้วก็ปลากระป๋องของเรานะคะ จากนี้ก็สามารถที่จะนำไปทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ